15 อาหารสีม่วงช่วยป้องกันมะเร็งโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองเป็นอย่างดี การรับประทานอาหารหลากสีสันเปรียบเสมือนการเติมเต็มร่างกายด้วยสารอาหารที่จำเป็นการตั้งเป้าหมายที่จะเพิ่มอาหารสีม่วงลงในมื้ออาหารของคุณจะช่วยกระตุ้นให้คุณได้ละองทานอาหารใหม่ๆและทำให้สุขภาพดีขึ้นสีม่วงของผักและผลไม้บ่งบอกถึงปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงซึ่งมีส่วนช่วยในการปรับปรุงสุขภาพโดยรวมและป้องกันโรคต่างๆเช่นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองและมะเร็ง อาหารสีม่วงเป็นส่วนเสริมที่มีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับผู้คนมากมายซึ่งสามารถให้ประโยชน์ทั้งทางร่างกายและจิตใจการเพิ่มปริมาณการบริโภคผักและผลไม้อาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆเช่นโรคอ้วนต้อกระจกและโรคหัวใจอาหารสีม่วงมีสารแอนโทไซยานินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันและซ่อมแซมความเสียหายของเซลล์สารเหล่านี้เป็นรงวัตถุจากธรรมชาติของพืชที่ทำให้พืชบางชนิดมีสีแดงและสีน้ำเงิน การรับประทานอาหารสีม่วงที่อุดมไปด้วยแอนโทไซยานินอาจเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่บริโภคอาหารที่มีไขมันสูงซึ่งอาจนำไปสู่โรคอ้วนตามการศึกษาในสัตว์ปี 2017 การบริโภคอาหารที่มีไขมันสูงรวมถึงมันฝรั่งสีม่วงหรือแครอทอาจมีประโยชน์ต่อการเผาผลาญและหัวใจอย่างไรก็ตามจำเป็นต้องมีการศึกษาในมนุษย์เพื่อยืนยันประโยชน์เหล่านี้ 15 อาหารสีม่วงป้องกันมะเร็งโรคหลอดเลือดหัวใจ 1. องุ่นม่วง อุดมไปด้วยไฟโตนิวเทรียนซึ่งเป็นสารอาหารจากพืชที่อาจช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งลดระดับคอเลสเตอรอลและลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด 2. บลูเบอร์รี่ ไม่เพียงแต่มีรสชาติอร่อยแต่ยังอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายการศึกษาหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่าบลูเบอร์รี่อาจช่วยปรับปรุงระบบการย่อยอาหารเพิ่มการเผาผลาญไขมันและลดการอักเสบในร่างกายนอกจากนี้บลูเบอร์รี่ยังเป็นแหล่งรวมวิตามิน A C และ K ที่สำคัญซึ่งจำเป็นต่อร่างกาย นอกจากนี้บลูเบอร์รี่ยังมีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองและเป็นแหล่งใยอาหารที่ดีเยี่ยมการรับประทานบลูเบอร์รี่เป็นประจำอาจช่วยปรับปรุงหน่วยความจำและการเรียนรู้รวมถึงชะลอการเสื่อมของสมอง 3. ลูกเกดดำ อุดมไปด้วยสารแอนโทไซยานินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีสีม่วงเข้มนอกจากจะให้สีสันที่สวยงามแล้วสารชนิดนี้ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อสุขภาพดวงตาและระดับคอเลสเตอรอล 4. บลูเบอร์รี่ ผลไม้สีน้ำเงินม่วงเข้มอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลซึ่งรวมถึงฟลาโวนอยด์และกรดฟีนอลิกสารเหล่านี้มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายจากความเสียหายและมีส่วนช่วยในการปรับปรุงอารมณ์และลดการอักเสบ 5. น้ำองุ่นคอนคอร์ด มีงานวิจัยสนับสนุนว่าอาจมีผลดีต่อความจำเชิงพื้นที่ปฏิกิริยาตอบสนองและการทำงานของสมองนอกจากนี้ยังอาจช่วยให้รู้สึกสงบมากขึ้นอีกด้วย 6. มะเดื่อ ผลไม้รสหวานจากแถบเมดิเตอร์เรเนียนนั้นอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายไม่ว่าจะเป็นระบบย่อยอาหารระบบทางเดินหายใจและระบบสืบพันธุ์นอกจากนี้มะเดื่อยังช่วยลดไขมันในร่างกายลดการอักเสบและป้องกันมะเร็ง 7. พลัม เป็นผลไม้ที่มีสีสันสวยงามและอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในพลัมช่วยเสริมสร้างสุขภาพกระดูกช่วยระบบย่อยอาหารและลดการอักเสบนอกจากนี้พลัมยังมีส่วนช่วยในการลดความดันโลหิตและลดระดับน้ำตาลในเลือด 8. อาซาอิเบอรี่ เป็นผลไม้ป่าที่มีสีม่วงเข้มและอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก จึงได้รับการยกย่องให้เป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่เต็มไปด้วยคุณประโยชน์ต่อสุขภาพ 9. บีทรูท นั้นอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายสารอาหารในบีทรูทมีคุณสมบัติต้านการอักเสบช่วยลดความดันโลหิตและปรับปรุงสุขภาพหัวใจนอกจากนี้บีทรูทยังมีส่วนช่วยในการป้องกันมะเร็งช่วยในการย่อยอาหารและส่งเสริมสุขภาพลำไส้อีกด้วย 10. กะหล่ำปลีม่วง ผักสีม่วงสดใสชนิดนี้มีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพช่วยป้องกันโรคต่างๆรวมถึงมะเร็งนอกจากนี้กะหล่ำปลีม่วงยังช่วยลดการอักเสบที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วย 11. ข้าวโพดสีม่วง นั้นไม่เพียงแต่มีสีสันที่สวยงามสะดุดตาแต่ยังอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายการวิจัยพบว่าข้าวโพดสีม่วงอาจช่วยป้องกันโรคเบาหวานและมะเร็งบางชนิดนอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักลดการอักเสบและปรับปรุงการมองเห็นได้อีกด้วย 12. มันม่วง ผักที่มีสีสันสวยงามและอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายสารอาหารในมันม่วงมีคุณสมบัติต้านการอักเสบและช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ใหญ่ 13. มันเทศสีม่วง